Öhlins ของเข้าใหม่อัดแน่นเต็มสต็อกวันนี้ที่ Motofiix ไม่ว่าจะเป็น Forza Xmax Lead Giorno เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละตัวมีฟังก์ชันยังไงบ้าง และราคาเท่าไหร่ เรามาเริ่มกันที่สาย Big Scooter ก่อน นี่เลยครับ HO 018สำหรับ Honda Forza นี่ดูหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวโช้คมีความสูงอยู่ที่ 430มิลลิเมตรนะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมด 3 ค่า Preload Rebound และ Compression ปรับได้สูงสุดถึง 16 ระดับ และตัวนี้นะครับผมมีสปริงเสริมแถมมาให้ด้วยสำหรับใครที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับผมหรือว่าบรรทุกหนัก ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนไม่ต้องไปซื้อสปริงเสริมเพิ่มนะครับผมมีราคาอยู่ที่ 25,000 บาท สามารถผ่อนได้ 0%นานสูงสุดถึง 6 เดือน มีการรับประกันสินค้า 2 ปีครับผม และสำหรับตัวที่ 2 ครับผม YA 241สำหรับ Yamaha X-Max นะครับผมตัวโช้คมีความสูงอยู่ที่ 348มิลลิเมตรนะครับ ปรับได้ 3 ค่าเช่นกันครับผม Preload Rebound และ Compression มีราคาอยู่ที่ 25,000 บาท สามารถผ่อนได้ 0%นานสูงสุดถึง 6 เดือน มีการรับประกันสินค้า 2 ปีครับผม และก็ยังมีสปริงเสริมมาให้เช่นกันนะครับผม นี่ยังมีสปริงเสริมมาให้เช่นกัน และนี่ครับตัวยอดฮิตสำหรับ Honda Giorno มาแล้วนะครับ Öhlins มาพร้อมเอกลักษณ์ที่ชัดเจนกระบอกเฉียงลงแบบนี้สวยๆครับผม สามารถปรับได้ 3 ค่าเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Preload Rebound และ Compression ความสูงของตัวโช้คอยู่ที่ 320มิลลิเมตรครับผม มีราคาอยู่ที่ 14,000 บาท ผ่อนได้ 0%นานสูงสุด 6 เดือน มีการรับประกันสินค้า 2 ปีครับ และตัวสุดท้ายครับผมรับรองว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอน สาวก Honda Lead ฟังทางนี้ Öhlins มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ Motofiix วันนี้ครับผม มีราคาอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นครับผม สามารถผ่อนได้ 0%นานสูงสุดถึง 6 เดือนนะครับ มีการรับประกันสินค้า 2 ปีเช่นกันครับผม และสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาโช้คดีๆ คุณภาพพรีเมียมไปใช้งานเนี่ย Öhlins ตอบโจทย์คุณแน่นอน สามารถเข้ามาช็อปได้เลยนะครับ ที่ Motofiix ทั้ง 3 สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัย 34 และสาขาพระโขนง หรือท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักมาหาเราได้เลยที่เพจ Motofiix ทุกแพลตฟอร์มครับ